เลย นะครับ เมื่อเราพร้อมกันแล้ว
Buddhaṃ abhipūjayāma. Imo saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā
Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato
Tīpātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā majjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogaṃ.
Lokādhipati sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ.
Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะถึงแก่มรณกรรม เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ที่บ้านของท่าน ก่อนหน้าที่คุณพ่อกลิ้งประทุมทองจะถึงแก่มรณกรรม ทางลูกๆหลานๆญาติพี่น้อง ก็ได้นิมนต์อาตมาภาพ ไปรับสังฆทานที่บ้าน เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคมในช่วงเช้า ซึ่งคุณพ่อกลิ้งประทุมทองท่านก็ยังมีสติสัมปชัญญะ ยังรับรู้ทุกสิ่งอย่างขั้นตอนของการถวายสังฆทาน ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นครั้งสุดท้าย ได้สมาทานศีลห้า กุศลเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของท่าน ก่อนที่ท่านจะลาลับสังขารวันที่ 10 ธันวาคม ถือว่าท่านได้ทำบุญเป็นครั้งสุดท้าย ที่ได้เกิดมา ในชาตินี้ มีอายุยืนยาวถึงเกือบ 94 ปี นะ ซึ่งน้อยมากที่หาใครที่จะมีอายุยืนยาวขนาดนี้ ถือว่าท่านก็เป็นคนที่มีบุญ บุญในที่นี้ก็คือบุญในอดีตชาติ เพราะว่าคนที่มีอายุยืนยาวนั้นจะเป็นผู้ที่ ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ในศีลข้อที่หนึ่งก็คือข้อปาณา เกิดมาชาตินี้ท่านจึงมีอายุยืนยาวถึงเกือบ 94 ปี สุดท้าย ในชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้พบพระพุทธศาสนา ซึ่งหลวงพ่อกลิ้งประทุมทองนั้น ท่านมีบุตรธิดา ถึง 10 ท่านด้วยกัน คนโบราณรุ่นเก่าๆนะโยมคลอดมาถึง 10 คนไม่ใช่ของง่ายนะ โดยที่เราไม่ได้มีฟืนไฟไม่มี เงินมีทองอะไรเยอะแยะมากมายเลย โยมลองนั่งคิดดูลูกๆของพ่อกลิ้งคุณแม่บุญประทุมทองลองคิดดูรุ่นสมัยที่เรา เกิดมาเรา โอ้โห เราเห็นพ่อเห็นแม่ ลำบากกันขนาดไหน เราเลี้ยงดูแลเรามาขนาดถึง 10 คนให้รอดชีวิตมาได้ ไม่ใช่ของง่ายเลยเป็นอะไรที่ว่า ถ้าในยุคปัจจุบันเรียกว่า สุดยอด ยุคปัจจุบันแค่คนเดียวก็แทบจะตาย แต่นี้ท่าน10 คนท่านเลี้ยงดูแลได้ยังไง ลองคิดดูดูเทคโนโลยีอะไรก็ไม่มี ไฟก็ไม่มี ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นพัดลมไม่มีอะไรทั้งสิ้น อยู่ด้วยความยากลำบาก เตาถ่านเตาฟืน นอนกลางมุ้ง เป็นอะไรที่หมายความว่า ถ้าคุณพ่อกลิ้งคุณแม่บุญประทุมทองเนี่ยท่านมีความอดทนที่สุด ของความเป็นพ่อเป็นแม่ที่มีลูกเยอะถึง10 คน แต่ท่านก็ดูแลเลี้ยงดูแลมา ไม่เคยทำให้ลูกต้อง เสียชีวิตลง ความเจ็บปวดขนาดไหน เราจะมองว่าคุณแม่เป็นผู้เลี้ยงดูแลเรามาเป็นผู้ที่ลำบากที่สุดไม่ใช่ ทั้งพ่อทั้งแม่นี่แหละ คนโบราณเราก็ถือว่าผู้ชายเนี่ยผู้เป็นพ่อเนี่ยเป็นช้างเท้าหน้า เพราะอะไรเพราะต้องไปทำงาน ไปรับจ้างเขาหาเงินมาเพื่อมาดูแลภรรยาดูแลลูก ผู้เป็นแม่ก็มีหน้าที่เลี้ยงดูแลลูกทำกับข้าวกับปลา ทำงานบ้านงานก็ต้องทนสู้ไปกับคุณแม่บุญ มามีความเชื่อคนรุ่นเก่าๆรุ่นพ่อรุ่นแม่ต่อมาก็เหมือนกัน โอ้ความลำบากทนได้ยังไงนะ มานึกถึงทุกวันนี้ เรามีลูกมีหลานแค่คนสองคนแล้วบ่นโอ้ จะตายแล้วไม่ไหว แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราปู่ย่าตายายโอ้ คนเลี้ยงมาได้ยังไงกันไม่เคยปีปากเคยบ่นเคยว่าหรือว่าเฮ้ยมึง เกิดมาทำไมเยอะแยะมากมายวะ ลำบากเหลือเกินก็คือ ความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี คือหนึ่งพอมีลูกคนโตสมมติว่า นะ คุณโยมบุญมีเนี่ยเป็นลูกคนโตหรือคนรองคนโตนะ พอมีลูกคนโตออกมาเนี่ย พอลูกคนโตเติบโตได้ ต่อมาพอมีลูกคนต่อมาคนโตก็ต้อง ช่วยดูแลเลี้ยงน้อง คนที่3คนที่4คนที่5คนที่6จนถึงคนที่10ก็ไล่ไปพอโตก็พอช่วยงานได้ก็ไปทำงาน ไปกับพ่อไปช่วยรับจ้างไปทำงานสารพัดเอามาช่วยจุนเจือครอบครัวก็คือหมุนเวียนกันไปแบบนี้ เพราะสมัยก่อนเราอยู่ครอบครัวใหญ่ ไม่ได้แยกกันไป ไม่ได้ไปทำงานต่างที่ต่างทางคือรวมอยู่ กินข้าวเรากินพร้อมกัน หุงข้าวที นะกับข้าวที่มีอย่างเดียวต้องทำหม้อใหญ่ๆกินล้อมวงกันพร้อมเพรียงกัน นะไม่ได้มีอะไรเหมือนขนมทุกวันนี้หรอก นะมีมันต้มมันอะไรสารพัดก็มีอยู่แค่นั้นแหละ นะมีอ้อยมีอะไร ก็หากินกันไปตามสภาพมาจำได้หมดแหละ นะความลำบากเป็นขนาดไหนตอนที่เด็กๆเล็กๆมา ฟืนไฟไม่มีใช้อ่ะ มานั่งทบทวนว่าพ่อแม่ เลี้ยงดูแลเรามาได้ยังไงขนาดนี้ขนาดมาครอบครัวมามีลูกแค่6 คน ก็อย่างเมื่อวานบอกโอ้โหลำบากมากแม่ลำบากเหลือเกินพ่อลำบากเหลือเกินแล้วคุณพ่อกลิ้งคุณแม่คุณประทุมทองมีลูกถึง10 คนเนี่ยท่านจะขนาดไหน เนี่ยเราเป็นลูกของท่านทุกคนต้องภูมิใจว่าเรามีพ่อมีแม่ที่ดีที่สุด ถึงท่านจะไม่มีสมบัติไม่เป็นเศรษฐีมีความร่ำรวยมีที่มีทางมีเงินให้เรา ไม่ต้องไปน้อยใจเลย แค่ท่านเลี้ยงดูแลเราให้รอดจาก วัยเด็กมาเติบโตได้มีครอบมีครัวได้โอ้โหเราต้องภูมิใจในตัวพ่อแม่เราให้มาก ไม่ต้องไปน้อยใจเลย แค่เราขอให้เรารอดชีวิตมาได้ เป็นบุญคุณที่สุดแล้ว พอท่านแก่ตัวไปเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องตอบแทนคุณของท่าน ที่พระเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้มีขันธ์ห้าประการท่านทั้งหลาย